สวัสดีครับพวกผม Trader Marker นะครับ รู้จักหน้าจอกันแล้วก็น่าจะเดาออกใช่ไหมครับว่าวันนี้ผมก็จะมาดู กราฟตัวเทคนิคของ Cardano นะครับ หรือ ada ที่เป็นเหรียญที่ โดนเขาล้อกันเยอะนะ งานดีแต่ราคาไม่ขึ้น แต่ประเด็นเลยคือ เออเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเส้นฟ้าเนี่ย ผมบอกก่อนนะครับว่าการดูกราฟในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่มุมมองของผมนั่นแหละครับ เห็นเขาพูดถึงกันเยอะ แต่ก็ เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ก็ช่างมันครับ <laughs> เอาสนุกพอ โอเค เส้นฟ้าเนี่ยผมจะเป็นผมจะแทนจุดที่มันเป็นจุดยอดของตัวราคาแต่ละ เส้นนะครับ อ่าเนี่ยนะอย่างยอดเนี้ยก็จะเป็นเส้นฟ้าหนึ่งยอดใช่ไหมครับ อย่างยอดนี้ก็เป็นเส้นฟ้าหนึ่งยอด โอเคเรา ส่วนเส้นฟ้าเส้นนี้ก็เป็นยอดต่ำของตัว แถวตรงนี้แล้วกันเราๆใกล้ๆกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งมา ปัก เราทำอะไรกับมันได้บ้างครับ เส้นฟ้าสามเส้นนี้ อย่างแรกเลยคือฐานด้านล่างนะครับ เห็นใช่ชัดว่าการลงมาอยู่เงี้ยอยู่ในราวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตัวด้านล่างเนี่ยอาจจะมีค่าคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ตั้ง ให้มันตรงกับราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเรื่อง Elliott Wave เนี่ยก็ อย่าไปซีเรียสมันครับ โอเค ผมก็เขียนตามที่ผมว่านี่แหละ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ก็ลองดูกันไป โอเค มุมนี้ผมให้เป็น A นะครับ แน่นอนครับว่าการที่ปรับตัวลงแรงในนั้นเนี่ย มันก็คงไม่ใช่ขึ้นซังขึ้นสองอะไรหรอกครับ ตรงนี้เป็น B นะครับ ส่วนเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เป็น C นะครับ คำถามคือจบ C แล้วไปอะไรต่อครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ผมเห็นใน crypto เนี่ย มันจะเป็นของตัวขา X นะครับ มี X W W X Y มีอยู่สอง สามตัวนี่นะครับ จำไว้เลยนะครับ A B C A B C X W X Y ดังนั้น อย่าพึ่งนะ X เนี่ย มันต้องลงมาประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของตัว correction ทั้งหมดที่มันขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ มันก็ไม่แปลกหรอกนะครับว่า ถ้าราคามันจะลงมาที่ราคาประมาณตรงนี้นะครับ ผมแทนเป็นเส้นสีแดงเลย เนี่ยครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ เป็นราคาที่ จริงๆก็ควรจะเฝ้ากันมาตั้งแต่ตอนที่มันหลุด สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือ อ้าว ก็คือตรงนี้ครับ หนึ่งจุดเก้าสาม เห็นไหมครับ แต่จริงๆตอนที่มันโดน หนึ่งจุดเก้าสาม เนี่ย อาจจะเดี๋ยวมองไม่เห็น มันก็มีการดีดขึ้นไปนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันก็ไม่พ้นอยู่ดีครับ มันก็ลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง โอเค ถ้าเราสมมุติว่าการลงขาเนี้ยมันเป็นขา X ที่มันจบไปแล้ว X จบไปแล้ว แล้วยังไงต่อครับ มันก็ มีสมมติฐานต่อว่ามันจะขึ้น เราก็ลากตรงนี้นะครับ อันนี้คือความกว้างของตัว correction ทั้งหมดนะครับ ที่มันขึ้นไป ดังนั้นเนี่ย ยกมันมาเทียบกับฐาน X เลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตได้ว่า สามสิบแปดจุดสอง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือยอด A นะครับ ส่วน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือยอด C ดังนั้นเนี่ย ก็คงจะคิดเหมือนผมใช่ไหมครับว่าราคาขายของมันเนี่ย ราคาแรกก็คือยอด A นั่นแหละครับ ไม่ ไม่มีอะไรมาก ที่เหลือก็เป็นยอด C แต่ว่าผมอยากจะมีข้อระวังก็คือตรงนี้แหละครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเส้น ผมว่าเอาไปดูหน้างานนะ ถ้ามันผ่านตัว ยี่สิบสามจุดหก เนี่ย หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก ได้เนี่ย ก็อาจจะไปรอลุ้นขายที่ สองจุดสี่เจ็ด ดังนั้นเนี่ย วันนี้ผมขอสรุปตัว ada ว่าตรงนี้มันถึงแนวรับในการซื้อนะครับ โอเค แนวรับในการซื้อก็คือช่วงอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ราวๆนี้บวกลบ บวกลบสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ก็ได้ โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนการขึ้นนะครับ รอให้มันขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเก้าสองห้า หนึ่งจุดเก้าสองห้า ดอลลาร์เนี่ย เป็นตัวชี้วัด ผมเรียกว่า ไปดูหน้างานเนี่ย ถ้ามันขึ้น ต่อ ก็คือผ่านไปได้ เส้นเหลือง ก็ไปเส้นส้ม สองจุดสี่เจ็ด แต่เส้นส้ม สองจุดสี่เจ็ด เนี่ยมีโอกาสโดนเทขายหนักนะผมว่า แต่ส่วนตัวแล้วก็ไปดูหน้างานต่อครับ และถ้ามันผ่านไปได้ก็ค่อยยอดตัวยอด C เนี่ยไปขายเต็มที่ทีเดียว ดังนั้นเนี่ย ต่อมาก็คือ มันก็จะเป็น A ไม่ A ก็ ไม่ A ก็เป็น เอ ดับเบิลยู อะไรประมาณนี้ครับ ก็ราวๆเนี่ยครับ จบแล้วครับ ก็ไม่แปลกใช่ไหมครับว่าราคาทำไมมันถึงลง ถ้าดูในเชิงของตัวเทคนิคอลนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของมันนะครับ ใช่ครับ โอเค เราก็จบไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ โอ้ อีกตัวหนึ่งผมไม่อยากจะพูดว่ะ <laughs> เจ็บใจนะครับ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีกราฟหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่รอให้มันลงนะครับ แต่ว่าพื้นฐานมันก็โตเหมือนกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนและในการตัดสินใจ แน่นอนครับ ความเสี่ยงที่มีมากกว่าการลงทุนนั่นก็คือ การที่เราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะนำมาลงทุนนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ